หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ศีลธรรมจะช่วยให้คนดูมีราศี
ท้องฟ้าเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไพศาลไม่มีขอบเขต จิตใจของเราก็ควรจะเป็นเช่นเดียวกับท้องฟ้า อย่าเป็นคนใจแคบ ขยายจิตใจออกไปให้กว้างใหญ่อยู่ตลอดเวลา อย่าคิดถึงแต่ตัวเอง ให้คิดถึงผู้อื่น คิดถึงส่วนรวม
ศีลธรรมจะช่วยให้คนดูมีราศี ความดีจะช่วยให้คนดูมีคุณค่า สัจจะจะช่วยให้คนดูมีราคา ส่วนเวลาจะช่วยเผยธาตุแท้สันดานเดิมของคน ดังคำกล่าวที่ว่า หนทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน จงทำตัวให้เหมือนกับน้ำ จะอยู่ที่ไหนภาชนะอะไร ห้วยหนองคลองบึง น้ำก็อยู่ได้ เราไม่สามารถทำให้คนอื่นเป็นดั่งใจเราได้ แต่เราต้องปรับใจเราให้ยอมรับในตัวตนที่เขาเป็น อย่าไปติใคร ให้ติที่ตัวเราเอง พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลที่ไม่มีทรัพย์สินเงินทองก็สามารถให้ทานกับผู้อื่นได้ ด้วยสิ่งของ 5 ประการ 1. ใบหน้าเป็นทาน สามารถให้รอยยิ้มความสดใส 2. วาจาเป็นทาน พูดให้กำลังใจชื่นชมและปลอบประโลมผู้อื่นให้แจ่มใสได้สติ 3. จิตใจเป็นทาน สามารถเปิดอกเปิดใจกับผู้อื่นด้วยความอ่อนน้อมและจริงใจ สี่ ดวงตาเป็นทาน ให้แววตามีความหวังดี ความโอบอ้อมอารีกับผู้อื่น และข้อที่ห้า กายเป็นทาน สามารถที่จะช่วยเหลือผู้อื่นได้
ศรัทธาเป็นหัวใจสำคัญที่สุดของการให้ทาน ถ้ามีศรัทธาตอนไหน ก็ให้รีบทำบุญทำทานในตอนนั้น อย่ารอให้มีเงินมากๆ ก่อน แล้วค่อยทำบุญนะ ในวันที่เรามีทรัพย์ อาจไม่มีศรัทธา ไม่มีเวลา ไม่มีอารมณ์ที่จะทำบุญ เพราะมัวเพลิดเพลินกับการมีทรัพย์ ดังนั้นเมื่อมีทรัพย์ มีศรัทธาแล้ว ก็ให้รีบทำบุญ สมบัติจะอยู่กับเราได้ก็ต่อเมื่อเรามีบุญ ถ้าหมดบุญสมบัติก็เปลี่ยนมือไป เราจะมีบุญได้ก็ต้องสั่งสมบุญ ดังนั้นบัณฑิตจึงเปลี่ยนโลกิยทรัพย์ให้เป็นอริยทรัพย์ด้วยการสร้างบุญนะ ในที่สุดนี้ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านพบเจอแต่สิ่งที่ดีๆ มีความสุขสมหวัง สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ คอยค้ำจุนพระพุทธศาสนาตลอดไป ทุกท่านเทอญ เจริญพร